Q District ดอนเมืองสรงประภา อาณาจักรแห่งการอยู่อาศัยรูปแบบใหม่ สร้างเสร็จพร้อมอยู่บนทำเลศักยภาพ เดินทางสะดวกได้หลายเส้นทาง ใกล้สนามบินดอนเมือง ถนนวิภาวดี ทางยกระดับอุตราภิมุข และทางด่วนอุดรรัถยา ซึ่งเชื่อมต่อไปยังทางด่วนศรีรัช Master Bedroom ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อคุณและครอบครัวที่คุณรัก Living Room ที่ลงตัวทุกการใช้งาน คลับเฮาส์หรูสไตล์โมเดิร์นชิค พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ห้องฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าที่เคย ตอบรับทุกความต้องการของการอยู่อาศัย ทั้งบ้านเดี่ยว คาซาวิว บ้านแฝด คาซาเพรสโต ทวินทาวน์โฮม คาซาซิตี้ และทาวน์โฮม กัสโต ราคาเริ่ม สามถึงสิบ ล้านบาท จาก Quality House